เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าเสกเอามงมาโดนกะลาเปิดได้อีกเอายกเอายกห่างเอามงไปก่อนเอาเสกเปิดหนึ่งยกสองเอาเจ้าเสกเอามงมาเรียบร้อยค่ำคืนวันเสาร์นะครับสนามของ ไมตรีลาดำนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองยกห่างกะลามงไปเสกสรรเกี่ยวหลังเท้าเอายกขึ้นมาเอาเสกสรรเอามงมากะลายังเปิดได้อยู่ที่กะลาเอามงไปไม่ข้าม10-10นะครับแต้มเท่ากันเอาเสกสรรเสิร์ฟมาเอากะลาเปิดหนึ่งเอายกสองเอากะลามงไปเอาโอ้ยเสกสรรหลงลูกเสิร์ฟลูกมงของกะลานะครับ10-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสกเปิดหนึ่งเอาแล้วครับ ถอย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  เอามงหยอดไม่ข้าม11-10นะครับกะลานำนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเสกเปิดเอาโยกอยู่ที่เจ้าเสกเอามงมาอุ้ยกะลายังได้อยู่เอามงไป โอ้ยมงออกนะครับ10-11เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอามงไป โอ้โหมงออกอีกแล้ว เอาแล้วครับแต้มเท่ากันเอาเรียบร้อยเจ้าเสกเสิร์ฟหยอดขาขวาเจ้ากะลา โอ้โหผัดมาเป็นเจ้าเสกสรรนำไปแล้วครับ12-11เอาเสิร์ฟมาเอากะลาเปิดหนึ่งเอายกสองเอากะลาว่าไงเอามงไป โอ้ยมงดีด้วยลงเส้น11-12กะลาแต้มตามนะครับเอาเสิร์ฟไปเสกเปิดหัวเสกยกเข้ามาเจ้าเสกเอามงหัวเบี้ยวเรียบร้อย ไม่รู้ ชี้มือชี้ไม้อะไรก็ไม่รู้เรื่องเอาเสกเสิร์ฟมาเอากะลาเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปเอากะลามงหยอด11-12นะครับ เอากะลาเสิร์ฟไปเอาเสกเปิดหนึ่งเอาถอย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 กองเชียร์เอามงมาเอาแล้วอยู่ที่กะลาเอามงหยอด โอ้โหกะลาหยอดนะครับตอนนี้แต้มตีเสมอเท่ากันแล้วครับ12-12ก็เตะเกม15นะครับ เอาเสิร์ฟไปเสกเปิดหนึ่ง เอายกเอาเจ้าเสกมงมาเอาเจ้ากะลาเปิดได้เอายก เอามงยอดโอ้เรียบร้อย แต้มนำไปที่13-12นะครับ เอากะลาเสิร์ฟไปเจ้าเสกเปิดหนึ่งเอายกสองเอาเจ้าเสกเอามงมากะลาเปิดได้ กะลาเปิดเสียแล้วนะครับอ๋อเขาเพิ่มราคาอีกหนึ่งเอาแล้วครับถอยถอยถอยเอาแล้วครับยกขึ้นสูงเอากะลามงไปออกโอ้โห ข้างใน 30,000 ข้างนอกมากกว่า 40,000นะครับ13-13เอาเปิด เอายก เอามงมาเอา โอ้ยคิดดีนะครับเอาแล้วครับ กาลานะครับขึ้นนำไปเป็น14แล้วครับ 14-13นะครับเกมไม่เกมนะครับ
ညာကွင်ညာကွင်ညာကွင်ပဲပြီးပြီတော့
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาบัวมาเอา 13-14นะครับ เอาเปิด เอายกห่างเอาบวงไว้ เอาละครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ของเจ้ากะลานะครับจะปิดเกมได้หรือไม่นะครับ 14-13นะครับ เอากะลาเสิร์ฟไป เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ 13-14 14-13เกมไม่เกม เอาเปิด เอายก เอาวงมาเอา จบเกมนะครับ เจ้ากาลาเอาชนะเสกสรรนะครับไปด้วยสกอร์ 15-13นะครับ